นิทานสั้น แฝงข้อคิด เรื่อง ชายบ้าแห่งหมู่บ้านทุ่งเขียว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าบ้านทุ่งเขียว มีชายคนหนึ่งชื่อว่า ดำ ชาวบ้านต่างเรียกเขาว่า คนบ้า เพราะเขามักพูดจาเพ้อฝัน และชอบเดินไปกลางทุ่งในตอนกลางคืนเพื่อพูดคุยกับดวงดาว ดำเอ๋ย หยุดทำตัวแปลกๆได้แล้ว หัวหน้าหมู่บ้านมักพูดอยู่เสมอ ถ้าเอ็งเอาเวลาที่เสียไปกับการคุยกับฟ้า มาช่วยงานในหมู่บ้านคงมีประโยชน์กว่านี้ แต่ดำไม่เคยฟังคำพูดเหล่านั้น เขายังคงใช้เวลาวาดภาพดวงดาวลงบนพื้นทราย และเล่าเรื่องราวของจักรวาลให้เด็กๆฟัง แม้ผู้ใหญ่จะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่เด็กๆกลับชอบใจและรอฟังเรื่องเล่าจากดำอยู่เสมอ วันหนึ่ง ท้องฟ้ากลับมืดครึ้มผิดปกติ พายุใหญ่กำลังพัดเข้าหมู่บ้านอย่างรุนแรง ผู้คนต่างรีบขนย้ายทรัพย์สินหนีหายนะ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า พายุครั้งนี้จะรุนแรงเพียงใด ในคืนนั้น ดำมองฟ้าด้วยความเงียบสงบ แล้วพูดว่า ดวงดาวกำลังเตือนเรา เขาหันไปบอกชาวบ้านว่า เราต้องไปที่ถ้ำใหญ่ฝั่งตะวันตก คืนนี้มันจะช่วยเราได้ ชาวบ้านหัวเราะเยาะเขาอีกครั้ง คนบ้าเอ๋ย เจ้าไม่มีวันรู้ดีกว่าพวกเราหรอก แต่เมื่อพายุมาถึง ทุกอย่างกลับเป็นอย่างที่ดำพูด หมู่บ้านถูกลมพายุพัดจนพังทลาย ผู้คนที่หลงเหลือรีบหนีไปหาที่หลบภัย และในที่สุดก็พบว่าถ้ำใหญ่ฝั่งตะวันตกนั้น ปลอดภัยที่สุด หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านเริ่มมองดำในมุมใหม่ เขาไม่ได้บ้าอย่างที่พวกเขาคิด แต่กลับมีมุมมองที่กว้างไกล และความรู้สึกไวต่อธรรมชาติที่เหนือกว่าคนทั่วไป บางครั้ง ความบ้าที่แท้จริงอาจอยู่ในใจของคนที่ไม่ยอมเปิดรับสิ่งที่แตกต่าง ดำพูดขึ้นพร้อมรอยยิ้ม ก่อนหันไปวาดดวงดาวอีกครั้ง ข้อคิดจากเรื่องนี้ อย่าด่วนตัดสินใครเพียงเพราะเขาแตกต่าง เพราะบางครั้งความคิดที่ดู บ้า อาจเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเราได้ในยามคับขัน